สอบว่าวนกอินทรีก่อนจะส่งลูกค้านะครับผมลำพร้อมบิน นี่
ลำนี้ก็ทำการทดสอบก่อนจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม ก็เป็นลำชุดพร้อมบินอุปกรณ์ครบเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการ first flight ก่อนจัดส่งนะครับ ก็บินตอนเช้านะครับผมบรรยากาศก็มีลมค่อนข้าง แรงในระดับหนึ่งนะครับผม ก็ ผมจะไม่บินสูงนะครับ ถ้ามีลักษณะอาการลมแรง ลูกค้ามือใหม่หรือท่านใดที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ก็แนะนำถ้าลมแรงประมาณนี้ก็ห้ามเล่นเลยนะครับผม เพราะว่าจะทำให้เกิด ความเสียหายกับตัวว่าวนกอินทรีได้นะครับ และอีกอย่างก็จะทำให้ ว่าวนกอินทรีบินไปกับสายลมเลยนะครับ เพราะว่าว่าวนกอินทรีมีขนาด ตัวใหญ่นะครับ ผมปีกกว้าง 2.1 เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคชุดไฟนะครับ ผมที่จัดให้ลูกค้า ก็จะเป็นมอเตอร์ขนาด 1,400 kV ใบพัดขนาด 8 นิ้ว speed 40 แอมป์ servo เฟืองโลหะ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ขนาด 3 เซลล์ 2,200 มิลลิแอมป์ 60C นะครับ รีโมท FlySky i6X แล้วก็เครื่องชาร์จตัว B2 นะครับผม ก็ทำการทดสอบ บินก่อนจัดส่งลูกค้านะครับ ขั้นตอนในการทดสอบผมก็จะทำการบินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผม แล้วก็ up down ดูอาการของเครื่องบิน แล้วก็ ทดสอบดูอัตราการร่อนของว่าวนกอินทรีนะครับผมก่อนจัดส่งลูกค้าทุกครั้งนะครับ ก็จะบินประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับผมประมาณ 8 โมงนะครับผมก็มีลักษณะ
นกไม่มีแรง
สภาพอากาศ ลมค่อนข้างแรงนะครับผมก็เลยทำการ ทดสอบบินไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ลำนี้จัดส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดอ่างทองนะครับผมเป็นลำ พร้อมบินนะครับ จะเห็นว่าผมจะไม่บินสูงนะครับ จะบินดูอาการเฉยๆนะครับ เพื่อจัดส่งให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับจะลักษณะการบินผมจะบิน ทวนลมหรือต้านลมนะครับ ก็สังเกตดูใบไม้ใบ ต้นไม้ด้านหลังนะครับ ก็สภาพลมก็ประมาณนี้นะครับ สภาพลมที่เราเห็นด้านล่างประมาณนี้แล้วข้างบนจะแรงกว่านี้นะครับผมลูกค้าที่ นำไปหัดเล่นก็ ถ้าลมแรงๆก็อย่าเล่นเลยนะครับ เพราะจะทำให้เครื่องบินลอยไปกับสายลมได้นะครับ ก็ทำการทดสอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดอ่างทองนะครับผม
ร้อยเดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้า